สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง ภายในสามวันนี้คุณจะได้เจอได้เจอกับอะไรบ้าง สามวันของดวงคุณ ภายในสามวันนี้คุณจะได้เจอกับอะไรบ้างนะ บางคนอาจจะได้เจอภายแบบภายในสามวันนะบางคนเจอวันนี้บางคนเจอพรุ่งนี้บางคนเจอวันที่สามอะไรอย่างเนี้ยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะเป็นการอ่านแบบ random นะจ๊ะเป็นรวมนะพลังงานโดยรวมเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะดูเพื่อความเพลิดเพลินเจริญจิตเจริญใจนะ อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่าดูเล่นๆดูให้ขำดูให้สบายใจ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะถ้าคุณเชื่อคุณดูได้เลยถ้าคุณไม่เชื่อคุณปิดได้เลยนะสามวันนี้คุณจะเจอกับอะไรบ้างนะบางคนเจอวันที่หนึ่งบางคนเจอวันที่สองบางคนเจอวันที่สามอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่เจอแบบต้องสามวันเป๊ะอะไรอย่างนั้นนะคือภายในสามวันคุณจะได้เจอกับอะไรบ้างนะจ๊ะคุณจะได้อะไรบ้างในสามวันนี้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะจ๊ะ ภายในสามวันนี้คุณจะเจอกับอะไรบ้างเอ่ย The Chariot บางคนจะได้เดินทาง The Chariot บางคนจะได้เดินทางบางคนจะได้ท่องเที่ยวบางคนจะได้รถ บางคนได้รถใหม่นะบางคนจะถอยรถใหม่ป้ายแดงป้ายดำป้ายขาวไม่รู้แหละนะได้รถบางคนอ่ะเออสามวันเนี้ยบางคนจะได้เดินทางไปไหนก็คือแล้วแต่ไม่รู้อะนะบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งเออเนาะดีราบรื่นสามวันนี้ราบรื่นภายในสามวันนี้คุณจะได้เจอกับอะไรบ้างภายในสามวันนี้ โอ้โห ห้าถ้วยใครอกหักมา ใครอกหักใครอยู่ห่างไกลจากแฟนใครอยู่ห่างไกลจากคนรัก โอ้โห ต่อสู้กับอารมณ์ ต่อสู้กับสภาวะความอกหัก บางคนเนี่ยเพิ่งอกหักมาบางคนเพิ่ง มีปัญหากับคนรัก บางคนคือต้องห่างกันกับคนรักหรือเปล่า อดีตอะห้าถ้วยห้าดาบ ห้าถ้วยห้าดาบคืออดีต อดีตสงครามชีวิตกำลังจะจบสิ้นบางคนจะ move on ได้ บางคนจะ move on ได้จากอดีต บางคนนะบอกเลย เหมือนบางคนเนี่ย move on จากความเสียใจ move on จากความเศร้า move on จากอดีตที่มันไม่ดีแล้วก็มาโฟกัสกับการงานมาโฟกัสกับความมั่นคงในชีวิตมาโฟกัสกับสิ่งที่ทำมาโฟกัสกับสิ่งที่มีความตั้งใจในเรื่องการงาน บางคนเปลี่ยนงานบางคนออกจากงานบางคนจะต้องห่างจากคนรักเพื่อเดินทางไปทำงานหรือเปล่ามีไหมแบบนี้เออเนาะไพ่แบบนี้ขึ้นมานะ บางคนเดินบางคนคนรักก็ต้องเดินทางห่างจากตัวคุณเพื่อไปทำงานอะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยพยายามนะที่จะต่อสู้กับ คือพยายามที่จะต่อสู้จะ move on กับอดีตที่มันขื่นขมอดีตที่มันเสียใจ เออเนาะประมาณนี้หรือเปล่าแล้วมาโฟกัสเรื่องการงานมาโฟกัสเรื่องความสำเร็จในเรื่องการงานอ่ะเรามาดูกันซิว่าสามวันเนี้ยคุณจะได้เจอกับอะไรบ้างในสามวันเนี้ยโอ้โหได้มีชีวิตใหม่มีความรักใหม่มีข่าวดีใหม่ๆเกิดขึ้นในสามวันเนี้ยบางคนจะได้แบบ ได้พบกับชีวิตที่มันมีความสุขขึ้นเออได้เริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้นเออนะบางคนจะได้เริ่มต้นกับความรักใหม่ๆที่แบบ โอ้โหชื่นใจอะไรประมาณนี้เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยเป็นพลังงานแห่งความสดชื่นพลังงานแห่งความสดใสพลังงานแห่งความสมหวัง อ่าถ้าใครไม่เคยอกหักนะคุณอาจจะเคยผิดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตมาเนาะ เอออ่ะคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความรักใหม่หรือกำลังจะได้รับข่าวดีอะไรเกิดขึ้นเนาะ บางคนได้รับข่าวดีเรื่องการเดินทางบางคนได้รับข่าวดีเรื่องได้รถใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ The World โอ้โห The World อะ The World บางคนนะต้องทายแบบนี้นะบางคนแฟนเก่าแฟนเก่า แฟนเก่าที่เคยเคยมีปัญหากันเคยเลิกกันวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งการวนลูปการวนกลับ หรือนะบอกเลยมันเป็นแบบ อารมณ์ของเดจาวูหรือเปล่า การวนกลับการคุ้นเคยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยอืม อ่ะทีนี้มาดูหน่อยนะ งานต่างประเทศโดดเด่นงานสื่อโซเชียลโดดเด่นความสุขความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้น ใครขอพรกับองค์พญานาคราชมานะบอกเลยเลิศอยู่บอกเลยเลิศอยู่บอกเลยจะสำเร็จนะ โอ้โหบางคนนะจริงๆนะได้ทายเลยบางคนนะแฟนคุณนะที่เคยมีปัญหามีประเด็นกันนะจะมีโอกาสวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วมาเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่กับคนเก่าๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่า บางคนไม่มีพลังงานตรงนั้นบางคนมีพลังงานของข่าวดีข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะได้รับอย่างรวดเร็วทันใจ อือหือไม่รู้แหละข่าวดีแต่ละคนโอ้โห The Sun มาอีกแล้วนะ The Sun มาอีกแล้วนะมันเลิศอยู่นะมันเลิศอยู่นะไพ่ The Sun นี่เป็นไพ่พลังงานของแบบมันเหมือนกับว่า คือ เหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมความรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม โอกาสใหม่ที่ดีกว่าเดิมการงานหรือตำแหน่งหน้าที่ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็เจริญกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ย เหมือนชีวิตจะมีแบบได้รับข่าวดีแบบรวดเร็วฉับพลันทันด่วนเลยนะ หรือ หรือคุณจะมีความโชคดีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ การงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการ take action การลงมือทำ การตั้งใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจ จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอน ไพ่ The Sun ขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาการันตีเลย ความหมายลำดับหนึ่งเลยใน เจ็ดสิบแปด ใบ บ่งบอกเลยว่าคุณกำลังจะมีความโชคดี เกิดขึ้นแน่นอนภายใน สาม วันนี้นะ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน ปัญหาที่มันติดค้างมานาน อะไรที่มันยืดเยื้อมานาน คุณกำลังจะได้ปลดล็อก คุณกำลังจะได้หลุดพ้น ชีวิตคุณกำลังจะได้หลุดออกจากบล็อกนั้น เออ นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน อะไรที่คุณรอคอยที่มันติดแงกมานานน่ะ อะไรที่คุณรอมาสักระยะหนึ่งหรือนานพอตัวพอสมควรแล้วเนี่ย มันกำลังจะหลุดพ้น คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดี โอ้โห ความรักมานะ เจอรักที่ดี เจอคู่ที่ดี กัลยาณมิตรดี เพื่อนดี บอกเลย คือดวงต่อจากเนี้ยก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีแต่เรื่องอกหัก มีแต่เรื่องเสียใจ มีแต่เรื่องความรักที่ไม่สมหวัง มีแต่เรื่องรักที่มันไม่มีความสมดุล รักที่มันไม่เกื้อหนุนเกื้อกูลต่อกัน ต่อจากนี้แล้วสำหรับคนโสด คุณจะเจอคนรักในคนที่แบบคุณรอคอย รักที่คุณสมหวัง รักที่คุณสมปรารถนา ความรักที่คุณเหมือนกับว่า ฝันไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เลย เออ ได้แน่นอน ได้แน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าเป็น new energy พลังงานของคนใหม่ๆนี้คือเหมือนกับคุณแบบ ไม่คิดเลยว่าจะได้กับคนนี้ว่าเป็นคนนี้อะไรประมาณนี้เลย เป็นรักที่ดีนะ สองถ้วยเนี่ยเป็นแบบพลังงานแบบ คู่ที่ดีนะ หรือสามวันเนี้ยการพูดคุยการตกลงการเจรจาอะไรก็ช่างเป็นผลสำเร็จ นะ หรือก็คือแบบไปในทางที่ดีอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือภายในสามวันเนี้ยคนรักเก่าอาจจะกลับแฟนของคุณที่เคยทะเลาะมีปัญหากัน อาจจะกลับมาง้อคุณมาขอคืนดีอีกครั้งก็ได้ เซอร์ไพรส์ The Tower นี้ต้องบอกเลย เป็นพลังงานเหมือนที่พูดว่า ถ้าเป็น New Energy ก็เป็นพลังงานที่แบบว่า เซอร์ไพรส์อะ รักที่เซอร์ไพรส์ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นคนนี้อะไรประมาณนี้นะ ต้องบอกเช่นนี้เลย อ่ะ สอง ถ้าเกิดว่าพลังงานของสองเหรียญมาตรงนี้พูดเลย อ่าพลังงานของการวนกลับมาของใครบางคน มีโอกาส สูงพอสมควรนะ อ่ะแล้วก็พลังงานของความโชคดี ถ้าไม่ใช่เรื่องคู่ คือคุณจะสามารถตกลงเจรจาหุ้นส่วนเรื่องการงานหรือการเงินได้ประสบความสำเร็จนะในสามวันเนี้ยนะถ้าไม่ใช่เรื่องคู่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักนะคุณจะเหมือนกับว่าลงหุ้นลงทุนหรือว่าเข้าหุ้นเข้าส่วนหรือว่าตกลงเจรจากับลูกค้ากับคู่ค้าของคุณนะได้สำเร็จภายในสามวันนี้หลังจากก่อนหน้านี้อาจจะไม่สำเร็จอาจจะยังไม่เคลียร์สามวันนี้เคลียร์ได้และสำเร็จ อ่ะและภายในสามวันนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนแล้วภายในสามวันนี้บางคนจะได้รถนะหรือได้อะไรไม่รู้ได้รถแหละแบบเซอร์ไพรส์เลยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ ทายเลยถ้าไม่ได้รถแบบเซอร์ไพรส์ก็จะได้คนรักคู่รักแบบเซอร์ไพรส์ว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้อะไรอย่างเนี้ยเออนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้น The Magician ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอนไพ่ The Magician มานะเป็นไพ่ของปาฏิหาริย์เป็นไพ่ของสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไพ่ของความสำเร็จคือสามวันนี้คุณจะต้องโชคดีอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดอะได้ทายให้เลยสามวันเนี้ยคุณกำลังจะโชคดีอย่างหนึ่งอย่างใดคุณกำลังจะได้อะไรอย่างหนึ่งอย่างใดเงิน รถหรือคนรักหรืออาจจะได้ครบเลยสามอย่างก็ได้ภายในสามวันนี้คุณจะได้อะไรแบบเซอร์ไพรส์ที่แบบที่แบบมันแบบ มันมันโอเคอ่ะมันใจฟูเลยแหละสามวันเนี้ยโอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะคือไพ่คุณขึ้นมาดีอยู่แล้วใครดูคลิปเนี้ยคุณโชคดีอยู่แล้วแหละนะคุณโชคดีคุณสมหวังแน่คุณมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆแน่สามวันนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะโอเคนะสวัสดีจ้ะ